ครับและสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะครับในนามโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนต้องขอกราบขอบพระคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมดีๆนะครับให้พวกเรานะคะบุคลากรครูและนักเรียนได้ร่วมแสดงความสามารถทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติด้านนาฏศิลป์นะครับให้แก่ผู้ชมทางบ้านได้รับชม ในสภาวะปัจจุบันนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยตกอยู่ในวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า นะครับในนามของบุคลากรครูนักเรียนของโรงเรียนพวกเรานะครับขอฝากทุกๆท่านนะครับก่อนที่จะออกจากบ้านกรุณาสวมแมสและพกเจลล้างมือไว้ล้างมือตลอดและพยายามอย่าไปในสถานที่แออัดพยายามดูแลตัวเองเราจะสู้ไปพร้อมๆกันเฮ้